เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้มาดูหวยสูตรบนนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ ไปกลับงวดที่แล้วหลุดนะสูตรนี้นะ แต่ปกติแม่นมากนะคะ <coughs> งวดที่แล้วหลุดนะ แต่ปกติไม่เคยหลุดนะคะ นี่แคปไว้ได้เลยค่ะ แคปไว้ได้เลยอ่ะแคปไว้เลยนะของงวดนี้ แคปก่อนนะคะ เพราะแอดคิดว่าไม่หลุดซ้ำนะคะ สังเกตดีๆนะตัวเลขสูตรนี้ไม่มี6กับ9นะ9กับ6ไม่มีนะคะงวดที่แล้วหลุดนะคะ ดูสถิติย้อนหลังก่อน อันนี้2ตัวบนนะคะ คู่โต๊ดได้นะ คู่โต๊ดด้วย ที่แอดตัดขีดตัดตัดตัดนี่คือแอดตัดดับนะคะ ตัดดับคือไม่มา2ตัวบนนะคะ แต่ถ้า FC ชอบก็จัดได้นะคะ ไม่ต้องตามแอดก็ได้ แล้วก็หาเลขดับท่านอื่นมาตัดออกอีกนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะ อ่ะ แคปแล้วนะ2ตัวบนนะ บวกคู่โต๊ดได้ด้วย ดูสถิติย้อนหลังนะคะ มาได้ ถ้าล่างมาด้วยนี่คือแถมนะ งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ คู่มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ คู่โต๊ดนี่ก็มาได้นะนี่มาได้นะแอดบอก ดูสถิติย้อนหลังนะ ถ้าหลุดคือไปคู่โต๊ดแน่นอนนะอันนี้เข้า อันนี้หลุดไปแต่คู่โต๊ด อันนี้ก็มาคู่โต๊ดได้ด้วย ตรงโต๊ดได้ คู่โต๊ดได้เนี่ยแล้วคู่โต๊ดได้นะคะ อันนี้เป็นสถิติย้อนหลังนะเนี่ยนะ คู่โต๊ดได้นะ อันนี้อ่ะมาคู่โต๊ดได้นะคะ แอดถึงบอก ปกติแม่นนะคะ ไม่เคยหลุดนะ หลุดยากค่ะหลุดยังไงก็ไปคู่โต๊ดแต่งวดที่แล้วหลุดนะ มี2นะแต่มันไม่มี0นะคะหวยมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากัน มันงวดที่แล้วมีสูตรนี้สูตรเดียวที่หลุดนะคะ แต่ปกติแม่นนะ หลุดยากนะคะ สูตรเนี้ย สูตรนี้แม่นแม่นมากเหมือนกัน บนเท่านั้นถ้าล่างมาคือแถมนะคะ แอดมองดูแล้วคิดว่าตัวเลขอ่ะ มันสวยนะงวดเนี้ยนะคะ ตัวเลขสวยมาก ถ้าล่างมาคือแถมนะ2ตัวบนบวกคู่โต๊ดมาได้นะคะ ดูนะคะ FC จัดได้เอาไปพิจารณาดูนะ ตัวเลขมัน แต่ละสูตรนี่มันบางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเลขมันสวยนะ สูตรนี้ไม่มี 6 กับ 9 แต่เลขหลักเอสข้างบนไปมี 901 นะ <coughs> เลขหลักของเอสนะคะ เอาไปพิจารณาหวยมีเข้ามีหลุด หาเลขดับท่านอื่นมาตัดออกนะคะ หาเลขดับแม่นๆท่านอื่นมาตัดออก แต่ว่ากองสลากไม่มีเลขดับนะ <coughs> อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อสวัสดีจ้า